สวัสดีค่ะ นักศึกษามสธ วิดีโอการสอนผ่านเว็บไซต์เรื่องการศึกษาจากบริการการเรียนการสอนแก่สังคมเพื่อมวลชน มหาวิทยาลัยได้จัดทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านเว็บไซต์ให้บริการสังคมเพื่อ มวลชน นักศึกษาและผู้สนใจทั่วไป สามารถเข้าศึกษาผ่านเว็บไซต์ได้ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ เข้าสู่หน้าแรกเว็บไซต์ของมสธ โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลื่อนเมาส์มาที่หัวข้อ e-learning Service ที่หน้า e-learning Service ให้คลิกเมาส์ที่ชุดบทเรียน เพื่อเข้าสู่ หน้ารวมบทเรียนของสาขาวิชาต่างๆ ที่หน้ารวมบทเรียนของสาขาวิชาต่างๆ ให้เลื่อนเมาส์มาคลิกที่เรื่องที่ต้องการเพื่อเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนนะคะ ที่หน้าเนื้อหาบทเรียนจะแสดงเนื้อหาบทเรียนบริการแก่สังคมเพื่อมวลชนค่ะ ให้นักศึกษาเลื่อนเมาส์มานะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ให้เลือกเมาส์มาคลิกที่เริ่มศึกษาค่ะ เพื่อที่จะเข้าศึกษาเนื้อหาบทเรียน เมื่อคลิกที่เริ่มศึกษาก็จะปรากฏหน้าหัวข้อเนื้อหาในเรื่องที่เลือกนะคะ โดยแสดงการเรียนเป็นเมนูเรียงลำดับ ผู้เรียนสามารถเลื่อนเมาส์มาที่เมนูที่สนใจได้ตามความต้องการค่ะ เมื่อคลิกที่เมนูที่สนใจจะปรากฏหน้าเนื้อหาของเมนูที่เลือก ผู้เรียนสามารถควบคุมการเรียนโดยเลื่อนเมาส์มาคลิกที่ลูกศรไปข้างหน้านะคะ หรือว่าลูกศรไปด้านหลัง และกลับเข้าสู่หน้าแรกของเรื่องได้นะคะ